คนที่ฉลาดที่สุดในโลกก็เคยถูกตัดสินว่าเป็นคนโง่ วันหนึ่งโทมัสเอดิสันในวัยเด็ก กลับมาบ้านพร้อมยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับแม่ของเขา เขาพูดว่าแม่ครับ ครูให้เอากระดาษแผ่นนี้มาให้กับแม่ แม่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์อ่าน ครูเขียนว่าอะไรครับแม่ ตาของแม่โทมัสเต็มไปด้วยน้ำตา เธออ่านกระดาษแผ่นนั้น และพูดด้วยน้ำเสียงอันดังกึกก้องให้หน้าลูกชายของเขาว่า ลูกชายของคุณคือเด็กอัจฉริยะ ในโรงเรียนของเราเล็กเกินไปสำหรับเขา และไม่มีครูที่ดีพอที่จะสอนเขาได้ กรุณาสอนลูกคุณด้วยตัวคุณเอง นับตั้งแต่นั้น เธอได้สอนหนังสือโทมัสด้วยตัวเอง จนกระทั่งเธอป่วยและเสียชีวิตลง หลายปีต่อมาหลังจากแม่โทมัสได้เสียชีวิตลง เขาได้กลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษ เขาผลิตอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท General Electric บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของโลก วันหนึ่งโทมัสกำลังหาของในห้อง เขาได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ครูเคยเขียน และซึ่งแม่เขาเคยอ่านให้ฟังตอนเด็ก แต่ที่จริงแล้วในกระดาษแผ่นนั้นเขียนว่าลูกชายของคุณมีความบกพร่องด้านปัญญา เราไม่สามารถให้เขาเรียนชั้นเรียนได้อีกต่อไป นั่นแปลว่าโทมัสเอดิสันโดนไล่ออกโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อโทมัสได้รู้ความจริง เขาได้เขียนบันทึกลงในไดอารี่ของเขา โทมัสเอดิสันคือเด็กที่มีความบกพร่องด้านปัญญา แต่แม่ของเขาคือผู้พลิกฟื้น ให้เขากลายเป็นบุคคลอัจฉริยะแห่งศตวรรษคำพูดบวกเพียงประโยคเดียว สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชีวิต วันนี้คุณอาจจะไม่ได้โชคดี เหมือนที่แม่ของเขาพูดแรงบันดาลใจให้กับโทมัสเอดิสัน จนทำให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ คุณอาจถูกด่าถูกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญว่าเขาจะพูดถึงคุณยังไง แต่มันสำคัญว่าคุณจะเชื่อว่าตัวเองเป็นยังไง สิ่งที่คนอื่นพูดอาจจะไม่เป็นความจริง แต่สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองต่างหากที่จะสร้างความจริงให้กับคุณ ไอน์สไตน์เคยพูดเอาไว้ว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะ แต่ถ้าคุณตัดสินปลาด้วยการปีนต้นไม้ ทางชีวิตมันจะคิดว่ามันโง่ ไม่ว่าคุณจะถูกด่าถูกว่าอะไรมาก็ตาม แต่ผมอยากบอกคุณว่าคุณคืออัจฉริยะและประสบความสำเร็จได้ในแบบของคุณ ผมแบงค์สายบันเทิงครับ สู้ๆ